เรื่องเล่าพระแท้ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามภาคพิเศษ ว่าด้วย อภินิหารและปฏิปทา ศิษย์หลวงพ่อคนหนึ่งเป็นคนโบราณชื่อนายนบ บ้านล่องใหญ่ โดนยิงด้วยปืน3 กระบอกไม่ออกเลยแม้แต่นัดเดียว เรื่องอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเพราะการยิงไม่ออกนี้ไม่ได้มีเกิดขึ้นได้บ่อย พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกของ แล้วลูกศิษย์นำไปใช้แล้วยิงไม่ออก ไม่ใช่ธรรมดาแน่ ผมเองบ้านอยู่ห่างวัดราว40 กิโล ถนนมาวัดก็เป็นถนนลูกรัง ต้องขี่รถอ้อมเขาน้อยเขาใหญ่ผ่านดงเสือดงนักเลง ชนิดที่ว่าถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์กลางคืนล่ะ ก็มีสิทธิ์เดินตัวเปล่า เขาบอกว่า บ้านล่องใหญ่ผมก็ล่องใหญ่ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไกลแค่ไหน เพิ่งรู้ว่า บ้านล่องใหญ่ ผมก็ขี่รถผ่าน ผมเลยแวะไปคุยกับแกครั้งก่อน ที่เขียนว่า แกมีพระหลวงพ่อคล้องอยู่เต็มคอแล้วยิงไม่ออกนั้น ผมให้ข้อมูลผิดไป ขอโทษอย่างสูง ผมฟังเขาเล่ามาอย่างนั้น จะขอเล่าถึงศิษย์หลวงพ่อ ชื่อนายนบเจียมพลับไว้ดังนี้ ลุงนบบ้านเดิมแกอยู่ห้วยกรดอำเภอสรรบุรี ดินแดนคนจริง เมื่อแกมาได้ภรรยาอยู่ใกล้วัดหลวงพ่อกวย แกนับถือหลวงพ่อกวยมากความยากจนอย่างหนึ่งความที่แกเป็นคนไม่ทันโลกทันเหตุการณ์อย่างหนึ่ง ซื่อมากก็อีกอย่างหนึ่ง ทำให้แกทำมาหากินไม่รอดตัว หลวงพ่อเอ็นดูแกพอสมควร เพราะแกรักหลวงพ่อมาก พูดถึงหลวงพ่อทุกคำยกมือไหว้น้ำตาซึมทุกครั้ง ปัจจุบันแกอายุ67 ปี รูปร่างใหญ่โตอ้วนดำผุงเขียวอือเลย แกเป็นคนมีน้ำใจ วันหนึ่ง หลวงพ่อได้พูดว่า ไอ้นบ วันหลังกูจะไปเที่ยวบ้านมึง นายนบเห็นว่าหลวงพ่อจะมาเที่ยวบ้าน แกก็ดีใจมาก ได้ซื้อชาอย่างดีเตรียมไว้จะชงให้หลวงพ่อฉัน แต่หลวงพ่อก็ไม่ว่างไป นายนบ ได้มากราบหลวงพ่ออีกครั้งได้พูดว่า หลวงพ่อครับ ไหนหลวงพ่อบอกว่าจะไปบ้านผมไง ผมอุตส่าห์ซื้อชาอย่างดี เตรียมไว้จะเอาไว้ชงถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อคงจะเห็นว่า นายนบเป็นคนมีน้ำใจต่อท่าน ท่านได้เข้าไปในกุฏิแล้วหยิบรูปถ่ายขนาด 12 นิ้วที่ได้ใส่กรอบไว้แล้ว ได้แกะกรอบออกมา ลงยันคาถาให้ และเขียนเป็นภาษาไทยว่า ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ปัจจุบันนี้ รูปนี้ยังอยู่ที่นายนบ แกรักของแกมาก มีคนให้ราคาแกหลายครั้ง แกไม่ขายให้ แม้แกจะยากจนมากก็ตาม ภายหลัง หลวงพ่อได้ให้มีดหมอมา1เล่ม ตะกรุดชนิดที่ทำด้วยตะกั่ว1ดอก ปลัดขิกรุ่นคอหยัก หรือรุ่นที่เป็นยอดนิยมของท่าน1ตัว วันที่เกิดเหตุ แกมีปัญหาเรื่องที่ดินจับจอง บุกรุกที่สาธารณะ ที่นั่นก็คือ ดงพญายาง นายนบจับจองอยู่มาก่อน แต่ภายหลังมีคนใหญ่คนโตไม่เคยอยู่ แต่กลับมีหนังสือการจับจอง เรียกว่าต้องขับคนเล็กๆออกจากที่ดินว่างั้นเนอะ ตรงกับปัญหาพอดี คือแย่งข้าวกันกิน แย่งกินกันอยู่ แย่งคู่กันสังวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ นายนบ แกก็ถูกบีบ แกก็ไม่ยอมไป วันเกิดเหตุจริงวันนั้น แกคาดตะกรุดโทนหลวงพ่อกวย1ดอก ปลัดรุ่นคอหยัก1ตัว เนื้อตะกั่วประหลอด และมีดหมอพกไป1เล่ม ผู้ใหญ่บ้านวัดหอระฆัง ได้มากับลูกน้อง2คน มีปืนมาด้วย3กระบอก ผู้ใหญ่บ้านได้เรียกนายนบ มาให้ออกไปจากพื้นที่ นายนบ แกถือว่าแกอยู่มาก่อน แกเลยไม่ยอมไป ผู้ใหญ่บ้านได้ชักปืนออกมายิง เป็นปืนเห่าไฟซะด้วย ลูกน้องก็ชักปืนออกมายิงเช่นกัน ปืน3กระบอก ยิงนายนบไม่ออกแม้แต่นัดเดียว เมื่อเห็นว่ายิงไม่ออก คน3คนกลับได้ลุมทุบตี มีอยู่คนหนึ่ง ได้เอาดินปลวกก้อนใหญ่ทุ่มหัวนายนบ นายนบถึงกับหน้ามืดเลือดออกปากเลยทีเดียว แกเห็นว่าถ้าขืนสู้กันอย่างนี้ตายลูกเดียวแน่ แกเลยชักมีดหมอหลวงพ่อกวยออกมา กะจะแทงสั่งสอนไม่เอาถึงตาย คน3คนนั้นก็ใช้ด้ามปืนตีแกตบแก แกเลยเอามีดหลวงพ่อแทงผู้ใหญ่บ้าน แทงไป9แผล แต่แทงเพื่อแย่งปืนไม่คิดแทงให้ตาย แกแย่งปืนผู้ใหญ่บ้านมาได้1กระบอก อีกกระบอกหนึ่งเป็นปืนดาวกระจายเป็นของลูกน้องผู้ใหญ่บ้าน เมื่อแกได้ปืนมาแล้ว แกจะยิงเขา เขาก็แกยิงไม่เป็นต่างคนต่างเจ็บเลยเลิกราต่อกันไป แกได้นำปืน2กระบอก เอาไปให้หลวงพ่อกวยดูและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อได้เป่ากระหม่อมและให้แกไปมอบตัว แต่แกก็ได้เข้าไปมอบตัวต่อกำนันที่วัดขังข่าว ทางตำรวจได้นำตัวแกไปสอบสวน มีผู้หมวดและจ่าคนหัวเด่นสผอ.อำเภอสรรบุรี ได้มาสอบสวนและได้ปล่อยตัวนายนบออกมาเพราะเป็นการต่อสู้ป้องกันตัว หลวงพ่อกวยท่านก็ไม่ได้ตำหนิอะไรที่เอามีดหมอของท่านไปเข้าต่อสู้เพราะท่านรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุสุดวิสัย ท่านได้แต่พูดว่า ไอ้นบมึงไม่น่าเอามีดหมอไปแทงผู้ใหญ่มันเลย แล้วหมอที่ไหนมันจะรักษาแผลได้ล่ะคราวนี้ อยู่ต่อมาผู้ใหญ่รักษาแผลหาย ดูภายนอกก็หายดีแต่คนส่วนใหญ่ทั่วไปนั้นรู้แล้วว่าใครก็ตามที่ได้ถ้าโดนมีดหมอหลวงพ่อกวยแทงในลักษณะนี้ตายทุกคนแน่นอน ผู้ใหญ่แกก็ตายจริงๆ โดยหลังจากที่โดนแทงไม่ถึงเดือน อยู่ต่อมามีมือปืนรับจ้างมาแอบยิงนายนบอีกหลายครั้ง แต่ยิงไม่ออกเลยแม้แต่ครั้งเดียวมือปืนคนนี้เป็นคนหนองตาแก้ว ปัจจุบันบวชอยู่ในพระศาสนาเป็นเจ้าอาวาสด้วยแต่ขอไม่เอ่ยชื่อดีกว่า ยันน่ะมือปืนได้ไปขอของหลวงพ่อกวยหลายครั้งหลวงพ่อกวยท่านรู้ท่านไม่เคยให้ไปเลยสักครั้ง เรื่องที่มีคนมาแอบยิงนายนบไม่ออกถ้าไม่เชื่อผมให้ไปถามนายสงวนสุ่มงามคนหัวเด่น ได้ถามนายกรอยคนหนองอีดุกได้ ถามนายแช่มลูกตาเถิมยายเวียนวัดใหม่สามัคคีธรรมดูได้ ปัจจุบันนายนบบ้านแกอยู่ข้างวัดใหม่สามัคคีธรรมหรือวัดไฟไหม้ที่กุฏิพระทุกหลังไหม้หมดยกเว้นกุฏิที่มีตะกรุดของหลวงพ่อกวยแขวนอยู่เพียงดอกเดียว เรื่องตะกรุดนี้ ยังมีอีกคดีหนึ่งแต่คดีจบสิ้นไปแล้วคือนายแนะได้มายิงตาคลาย ในกรณีเรื่องที่ดินเช่นกัน ปรากฏว่ายิงไม่ออก ตาคลายมีตะกรุดโทนเนื้อฝาบาทหลวงพ่อกวยเพียงดอกเดียว วันนั้น ก่อนจะจากกัน ลุงนบ แกยังคุยว่า ปลัดขิกของแกยิงไม่ออกเช่นกัน เพราะเคยโดนยิงขณะไม่มีตะกรุด แกบอกแกเคยเอาไปตัดรุ้งกินน้ำขาด2 ท่อนเลย เรื่องรุ้งกินน้ำนี่นายเหลี่ยงคนปากน้ำแกเคยบอกกับผมว่า แหวนแขนหลวงพ่อกวยก็ตัดขาด ผมเห็นว่าลุงแกอายุมากแล้วจนก็จนมากความจนกับของรักนี่อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ เมื่อผมดูมีดหมอแก แกน้ำตาซึมทีเดียวแกบอกว่าให้เขาไปแล้ว เขาเอาข้าวสารมาให้2 กระสอบ เงินอีก500ผมก็เลยควักสตังค์ให้แกไปเล็กน้อยเห็นว่าศิษย์หลวงพ่อกวยเดียวกันแกน้ำตาซึมให้ศีลให้พรและแกยังดึงผมไปไกลๆบอกคาถาเสกข้าวกินทุกวันและจะหนังเหนียวบทคาถาว่าดังนี้ผมขออธิบายเอาไว้เป็นธรรมทาน พุทธชักหนังชักบังหุ้มตัว พระพุทธเจ้าอยู่หัวนะโมพุทธายะให้ระลึกถึงหลวงพ่อแล้วกินลงไปแล้วว่าคาถาทับอีกที พุทธตันโตนะโมตันติ เรื่องคาถานี้โดยมากคนโบราณถือขึ้นใช้ได้ดีและได้ผล เขารู้น้อยไม่ลังเล คนรุ่นใหม่คาถานี้หากรู้มากเรื่องเลยมากถืออะไรจึงไม่ค่อยขลังคอยจะลังเลเขาว่าความโอ้เอลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนเป็นบ่อเกิดแห่งความหัวแบะ ปัจจุบันลุงนบมีปลัดคอหยักเหลือเพียงตัวเดียวติดตัว จึงขอร้องว่าถ้าแวะคุยกับแกแล้วก็แวะไปได้แต่ขอร้องว่าอย่าไปบุกปลัดแกเลย แกมีของหลวงพ่อติดตัวเพียงอย่างเดียวเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายก็ขอจบเรื่องลุงนบเรื่องของลุงนบนี้นับเป็นตำนานเล่าขานกันยาวนานเพราะเป็นเรื่องที่ดังมากๆในสมัยนั้นดังขนาดเรื่องถึงกองปราบปรามสามยอดเลยทีเดียว